สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ kkd กีกี้เดฟ นะคะ วันนี้มาอัปเดตอาการโควิดวันที่ สิบสอง นะคะ การกักตัวของกิกกี้ก็ได้ สิบสอง วันแล้วนะคะ อาการก็จะเป็นประมาณในวิดีโอเลยค่ะ ก็คือมีความรู้สึกสดชื่นแจ่มใสขึ้นเยอะเลยค่ะ อาการโควิดนี้ก็คือเป็นอาการของลุงเดฟนะคะ ลุงเดฟหายแล้วกิกกี้ก็เลยมีอารมณ์ที่แบบว่าดีขึ้นแจ่มใสขึ้นนะคะ ไม่ได้เครียดเหมือนแต่ก่อนแล้วต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจ kkd กีกี้เดฟ มาตลอดตั้งแต่วันที่เราอัพคลิปไปเรากะว่าจะทำคลิปไว้เพื่อที่แบบ หนึ่ง คือได้แชร์ว่าเราอยู่กันยังไงใช้ชีวิตกันยังไงถึงแม้การพูดของกิกกี้จะแบบว่าพูดแบบมึนๆงงๆหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ เราก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ค่ะ โดยที่ไม่ได้ไปหาหมอ เพราะว่าหมอเขาให้เรากักตัวเองอยู่ที่บ้านคนที่เป็นนะคะ ก็กักตัวอยู่ที่บ้านและคนที่อาศัยอยู่กับคนที่เป็นโควิด ติดเชื้อโควิด ก็ต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้าน สิบสี่ วันดูอาการด้วยว่าเราจะไปติดเขาแล้วอาการเราแย่ลงไหม แล้วคนที่เป็นเองอาการแย่ลงเบอร์ไหน ก็ ค่อยโทรหารถพยาบาลมารับ แต่เราผ่านกันมาได้ สิบสอง วันแล้วก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆค่ะลุงเดฟก็กลับไปทำงานได้แล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและให้กำลังใจเราด้วยนะคะ อยู่ที่ประเทศอังกฤษคือตอนนี้ก็คิดถึงเมืองไทยเนาะ คือการรักษาของเราก็คือแบบ ไม่ต้องดูแลตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ อยู่เมืองไทยแต่อาการของกี้ก็คือดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ก็มีแรงมีกำลังใจเปลี่ยนผ้าปูที่นอนซักใหม่นู่นนี่นั่นอะไรซึ่งระหว่างที่เราป่วยอยู่หรือว่ารักษาอาการโควิดอยู่กี้ก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนทุกๆสามวันหรือห้าวันอะไรเงี้ย เพราะว่า เวลาคนป่วยเนาะ เขาเป็นไข้นะคะ เหงื่อเขาก็จะแตก เขาเรียกว่าอะไร เหงื่อก็จะออกมาขับออกมาที่นอนหมอน มุ้งอะไรเราอะ่ะ มันก็จะทำให้เปียกเลอะเทอะ เราก็ต้อง ซักบ่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนบ่อยๆ ซึ่ง วันนี้ วันที่สิบสอง กิกกี้รู้สึกดีขึ้นมากๆเลย ไม่มีความกังวล ไม่มีไข้ ไม่มีอะไรแล้ว ไข้หมายถึงกิกกี้อาจจะแบบว่าเครียดด้วยอะไรด้วย มันก็เลยทำให้เหมือนเราเหมือนเป็นคนไข้ เหมือนคนป่วยอะไรเงี้ย ซึ่งพอไม่มีอาการเครียดไม่มีอะไรแล้วมันก็ทำให้เราลุกขึ้นมาทำ นู่นทำนี่ดูแล ทุกอย่างในบ้านได้ดีกว่าตอนที่เราเครียดตอนที่ลุงเดฟไม่สบายอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็ไม่ไม่ได้รีดนะ ซักแห้งแล้วก็ไปเปลี่ยน ซักแห้งแล้วก็ไปเปลี่ยน ปกติกิกกี้ก็จะรีดผ้าปูที่นอนปอกหมอนก่อนที่จะนำไปปูอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่คราวนี้คือแบบ เออจิตใจมันดีขึ้นเนาะ อะไรมันดีขึ้นมันก็ทำให้แบบ เรารู้สึกเออปลอดโปร่งโล่งสบาย วันนี้อาการก็จะดีใจแล้วก็หายแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ต่อไปก็จะกลับมาทำคลิปดูแลผมดูแลตัวเองทำอาหารให้เพื่อนๆดูได้ปกติแล้ว ซึ่งสตงสติสตังอะไรก็กลับมาหมดแล้วค่ะ แต่ก่อนก็อาจจะมึนๆงงๆไม่ได้มีอารมณ์อยากจะทำเนาะ เพราะว่ามันแบบ หนึ่งจิตใจเราไม่ค่อยโอเคด้วยเนาะ มันกังวลค่ะ จิตใจมันกังวล แต่ตอนนี้คือ สดใสร่าเริงแจ่มใสดีแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เป็นห่วงนะคะ ใครที่กำลังเผชิญปัญหาหรือรู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะติดเชื้อโควิด หรือติดเชื้อโควิดอยู่ กิกกี้เดฟขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนหายแน่นอนค่ะ ทำตัวเองให้สดชื่นแจ่มใสไม่เครียดนะคะ ออกกำลังกาย ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ถึงแม้ถ้าทานน้ำร้อนไม่ได้ไม่ชอบก็ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆค่ะ เพื่อที่จะให้ ร่างกายไม่ขาดน้ำนั่นเองค่ะ มันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ร่างกายก็จะขับ ทุกอย่างออกมาทางเหงื่อ ทางปัสสาวะอะไรเราออกมาได้ดี แล้วอย่างหนึ่งอย่าลืมนะคะ วิตามินซีค่ะ กิกกี้ใช้วิตามินซีเยอะมาก วันละ สองถึงสาม เม็ดเลยนะคะ คือเช้ามาใส่น้ำฟองฟู่นะคะ ก็ดื่มเช้ากลางวัน แล้วก็ระหว่างวันกิกกี้ก็กินแบบที่เป็นเม็ดละค่ะ ดูดเอานะคะ แบบนี้ค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายค่ะทุกคน